สวัสดีค่ะ น้องไอเดีย คุณแม่เลิกเรียนแล้วค่ะ คิดถึงคุณแม่ไหมคะ ฟังเสียงน้องไอเดียนะคะทุกคนอาคูอาคูอยู่ พูดเก่งจังเลย น้องไอเดียอายุครบ4 เดือนแล้วนะคะ พรุ่งนี้น้องไอเดียจะไปฉีดวัคซีน ลุกลุกอ้าวลุกได้แล้วอ่ะลุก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 ไอเดีย ไอเดียลุกเร็ว ลุกลุกลุก แหม น้องไอเดียจะไปฉีดวัคซีน เดี๋ยวน้องไอเดียอัดคลิปมาฝากทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามน้องไอเดียนะคะ น้องไอเดีย4 เดือนแล้วค่ะ คุณหมอนัดฉีดวัคซีนวันพรุ่งนี้นะคะ อย่าร้องไห้นะ ร้องแป๊บเดียวก็หยุดเนาะลูกเนาะ ครั้งที่แล้ว2 เดือน เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันนะคะ เดี๋ยวถ่ายคลิปมาฝากทุกคนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ